สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ นี่สำหรับคลิปนี้นะครับแอนดี้โคของเราก็ มาตามนัดนะครับ นึกว่าจะนัดไม่เจอซะแล้วนะครับ ในเมื่อมาเราก็ทำเวลตันให้ดูเลย ก็เป็นร้อยทองสุดท้ายพอดีนะครับ จัดไปเลยครับ อัพ training 5ดาวใส่เข้าไปเลย เวล23พลัง91นะครับดูว่าพลังเวลตันจะอยู่ที่เท่าไหร่ ก็ถือว่าไม่สูงนะครับ23กลางๆเรียบร้อยครับ พลังอยู่ที่96นะครับ นี่เป็นกองหน้าเป็น super sub นะครับสามารถเอาไปเปลี่ยนแทนตัวหลักได้ครับ ตัวเปลี่ยนเกมบอกเลยตัวนี้ นี่ครับเอามาลงทีมครับดูที่ว่าจากพลัง96นะ ถ้าใส่ชุดแมนยูนะครับ พลังจะ boost ขึ้นมาเป็นเท่าไหร่นะครับ โอ้โหเห็นแวบๆ99นะครับท่านผู้ชม จาก96นะครับ boost มาเป็น99นะครับนี่ เป็นพวกครองบอลเล่นบอลสั้นนะครับพลังการบุกก็96นะครับ finishing 98นะครับ นี่ครับความดุดันก้าวร้าวก็ประมาณ95หรือ96เมื่อกี้ นี่เล่นได้2เท้านะครับ นี่ครับดูอีกที พลังในการบุก96นะครับ นี่เลี้ยงบอลครองบอลก็90กว่านะครับนี่ใช้ได้หมด ก็ finishing 98สุดๆแล้วครับเกือบ99นะครับ นี่ speed 90กว่าออกตัว90ก็ใช้ได้ครับ นี่ เล่นได้2เท้าเลยนะครับ ถนัด2เท้านะครับฟอร์ม6นะครับ ก็ท่านที่ดูแล้วถูกใจฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ นี่ส่วน skill ก็มี double touch heading นะครับ long range drive chip shot control นะครับ acrobatic finishing นะครับ ก็มี first time shot นะครับ one touch pass outside curler มี super sub fighting spirit นะครับนี่ เป็น goal poacher นะครับเป็นผู้ทำประตูนะครับนี่ ก็โชคดีมีความสุขทุกท่านครับเจอกันคลิปต่อไปครับผมคลิปนี้ก็สั้นๆ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับสวัสดีครับ